สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะ ขึ้นไปอพาร์ตเมนต์ ก็เดินมาดูดอก redbud อีกครั้งหนึ่ง บานเต็มที่แล้วค่ะ สวยนะ ยอดอ่อนก็กำลังจะจะแตกยอดอ่อนค่ะ โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บผักชนิดหนึ่ง โห มันหอบ ใส่แบบนี้แล้วพูดแล้วมันหอบค่ะ วันนี้จะพูดสั้นๆให้ฟัง เกี่ยวกับ ตอนไปเข้าค่ายลูกเสือมันก็จะมีการเดินทางไกล ครูบางบางเขาจะแบ่งครูอยู่ตามจุดต่างๆค่ะแต่ตัวเองนั้นอยู่อยู่แผนกอาหารก็เลยไม่ต้อง ไม่ต้องเดินทางไกลค่ะ มี ครูรุ่นพี่คนหนึ่งเขาอยู่หมวดวิทยาศาสตร์เมื่อก่อนเรียกว่าเป็นหมวดวิชาค่ะ เขากลับมาที่ฐานช้ามากเลยเพราะเขาพา ลูกเสือของเขา ไม่รู้ว่าของเขาลูกเสือหรือเนตรนารีนะคะจะไปทั้งลูกเสือและเนตรนารี มีคนไปแกล้งพี่เขาค่ะเขาอาจจะแกล้งแบบสนุกสนุกไม่ได้แกล้งพี่เขาหรอกค่ะคือตามภาษาเด็กคงนึกสนุก ไป ไปเปลี่ยนลูกศรให้ชี้ไปอีกทางหนึ่งค่ะซึ่ง ทางที่ลูกศรชี้ไปมันเป็นป่าที่ลึกไปอีก พี่เขาก็พานักเรียนพาลูกเสือ เดินไปตั้งนานบอกเอ๊ะมันมันทำไมมันมันไกลออกไกลออกพี่เขาก็เลยเฉลียวใจจากนั้น ก็ พยายามหาทางที่จะวกกลับมาที่ที่ฐานนะคะสมัยนั้นมันยังไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะมันจะติดต่อกันหลงแล้วจะติดต่อกันเหมือนกับสมัยนี้มันไม่ได้ค่ะ <laughs> เมื่อเมื่อกี้ไปนึกอะไรออกก็ไม่รู้ก็เลยบอกเออพูดเรื่องที่ว่า ครูเขาพา ลูกเสือเดินหลงทางเพราะว่ามันมีคนไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนลูกศรทางเดินค่ะ นั่นแหละคือ ทางเกี่ยวกับการเดินทางไกลดูสวยๆค่ะสวย ไม่กล้าที่จะรูดใส่ปาก เมื่อก่อนเนี่ยกล้าถ้ารูดปุ๊บโยนใส่ปากเคี้ยวเดี๋ยวนั้นเลยแต่ทุกวันนี้มันไม่สะอาดค่ะ กลัวไว้ก่อนดีกว่าค่ะ สวยๆวันนี้ฝนตกภาพก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะโอ้สวยจังเลย นี่ค่ะ Eastern Red Bud ยังมีอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะมีต้นหนึ่ง ที่เดินตรงพื้นนี้ก็ผักกาดหอมป่าเต็มไปหมด Red Bud เนี่ยจะติดดอก ต้องสามปีขึ้นไปค่ะอันนี้ก็คงได้ประมาณสี่ปีอย่างที่เคยเล่าให้ฟังเนี่ย ใบอ่อนยังยังเล็กๆอยู่ค่ะนี่แหละค่ะมีอยู่ ก็มีอยู่ตรงจุดนี้จะมีอยู่ มีอยู่เท่านี้ค่ะ ตรงจุดนู้นอีกยังไม่มีดอกเขาจะมีเป็นจุดๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมขอบคุณมากๆนะคะไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ